สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะทีจะพาทุกคนนะคะแว้นไปหากาแฟดื่มกันวันนี้ไปดูว่าทีจะพาไปร้านไหนนะคะก็เดินขึ้นมอเตอร์ไซค์เลยค่ะวันนี้ทีนมี ยานพาหนะส่วนตัวนะคะ เย้ ดูสิดูทางที่เรามาสิ <laughs> เอ๊ะ จะมีร้านกาแฟแถวนี้ไหม มาลุ้นกันนะจ๊ะ <laughs> แว่นของแท้นะจ๊ะ แต่อากาศดีมากวันนี้โอ้ยขี่มอไซค์คือแบบดีงาม ร้อนอากาศดีมากดูวิว
มีห้างนะ
<laughs> บ้านเราก็มีห้างนะเธอ
ห้างนา
นี่บ้านเรามีห้างด้วย ห้างนา มาดีมาแถว มันต้องอยู่แถวนี้แน่นอนที่หาอะไร ร้านที่เราจะมา วันนี้นะคะทุกคนเห็นไหม ยังกับอยู่ญี่ปุ่นชื่อร้าน Hatake Cafe นะคะ ไปดูข้างใน บรรยากาศภายในร้านนะคะเงียบๆ ร้านเล็กๆน่ารัก น่ารักนะ อันนี้ที่เราสั่งนะคะดู น่ารักอ่ะเขาจัดมาเป็นแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น อันนี้เป็น ลาเต้ร้อนนะคะโห อาร์ตมาอย่างสวยของทีนกิน อเมริกาโน่ร้อนนะคะ เฮ้ยเขาแบบทำหน้าน่ารักมากเลยอ่ะดูดิ ฮะ อาตาเกะ เออดีมาก ทีนลองอันนี้นะคะ กาแฟกับส้ม โซยุนะคะ เพราะว่าแก้วแรกกินไปแล้ว คือกาแฟดีมากเลยนะทุกคน กาแฟแบบ อร่อยแล้วชาเนี่ยทินชอบมากๆน้องเขาบอกว่าเป็นชาเขียวปกติแหละแล้วเขาผสม เก๊กฮวยเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ มันก็เป็น signature ของเขาเนาะอร่อย คือจริงๆแล้วเมื่อเช้าทินกินอะไรอะอเมริกาโน่ไปนะจะกินอีกแก้วหนึ่งมันก็จะเยอะไปนะคะทินก็เลยสั่งอันนี้มาลองว่าอร่อยเปล่า คือตอนนี้ทุกคนที่น่านนะคะ มีร้านกาแฟแบบดีๆเยอะมากเลยนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านหนึ่งที่ทินชอบนะคะ หลังจากที่ไปคลิปก่อนหน้านี้ที่ทินไปอะไรนะบ้านนากาโตกอะไรก็ดี แล้วอันนี้ก็คือเป็นร้านแบบ ออกแนวญี่ปุ่นแบบเล็กๆเล็กๆเจ้าของก็น่ารักมาก แล้วคือกาแฟเขาอร่อย ทินก็นี่ดื่มไปแล้วอเมริกาโน่นะคะ แล้วทินก็เลยสั่งตัวนี้เป็น กาแฟใส่ส้ม โซยุมั้งคิดว่านะน้องเขาก็ กลัวไม่แรงพอนะคะ ก็เลยมีกาแฟเพิ่มให้นิดนึงคือแบบอร่อยแล้วแบบร้านแบบ ร้านเล็กๆน่ารักคือเหมาะกับการชิลมากคิดดูดิถ้าเกิดเป็นหน้าฝนแล้วก็เป็นแบบที่แบบเขาปลูกข้าวอย่างเงี้ยคือมันคงฟินมากๆเลย ฟิน
เพลงก็ดี
เหมาะกับการพักผ่อนเนี่ย ส้มโซยุอร่อยออกหวานๆนิดๆคือแบบ ทริปนี้คือโชคดีเรื่องร้านกาแฟมาก คือแบบ happy มากอะมาทริปนี้คือเจอแต่ร้านกาแฟแบบดีๆอร่อยๆอย่างเงี้ย ประทับใจมากๆ วันนี้อากาศคือดีอะจริงๆแล้วโชคดีมากจริงๆแล้วช่วงเมษามันคือหน้าร้อนไงแต่ว่าเหมือน ที่ทุกคนรู้แล้วว่าคือฝนมันตกแล้วอากาศมันก็คือรึบไปเลยเหมือนตอนนี้ทีมมาเที่ยวบ้านหน้าหนาวอะดูตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าหนาวตอนเช้าอะไรเงี้ยมาร้านแล้วก็มานั่งแบบ ชิลตรงนี้นะทุกคน เนี่ยนั่งชิลแล้วก็ปกติอะค่ะถ้าเป็นหน้าที่เขาปลูกนามันก็จะมีนาเขียวๆคิดดูดิคือบรรยากาศมันแบบว่า มันโอเคมากเลยอะดูตรงนั้น แล้วก็เดี๋ยวจีนจะพาขึ้นไปดูชั้นสองมีชั้นสองด้วย น่ารัก ชั้นสอง โอ้ยไม่บอก อ๋อ มันก็จะเป็นแบบ ที่โล่งๆ เป็นแบบ Open Air คิดดูถ้ามีนาเขียวๆเนาะ นั่งตรงนี้ตอนเช้าจิบ ดูวิว คนถึงแม้เรามาหน้านี้เราจะไม่เห็นทุ่งนาเขียวๆแต่เขาก็มี สวนดอกไม้ให้เราได้ ชื่นชมอยู่นะสวยนะ เนี่ย ถ่ายรูปเก๋ๆ ใหญ่อยู่นะไม่ใช่แบบเล็กๆเลยนะสวน ดอกไม้ ถ่ายรูปสวยๆอันนี้เป็นคนชอบดอกไม้มากๆนะคะ ที่เห็นดอกไม้ที่ไหนไม่ได้ นี่ เป็นสวนเลยนะคะกว้างเลย ร้านนี้จริงๆแนะนำพนักงานน่ารักเจ้าของน่ารักมากเขาใส่ใจ ร้านเล็กๆแต่แบบ คือ อบอุ่นมากดู สวนดอกไม้ เยอะแยะ ดอกไม้ให้ถ่าย โอ้ ดอกไม้เยอะมากสวยด้วย ชื่อดอกอะไรอันนี้ก็ ยังไม่ได้ <laughs> หาข้อมูลมาแต่รู้ว่ามัน สวยนี่ ทางนู้นเลยนะคะ เยอะเลย เป็นทุ่ง ถ่ายรูปได้สวยๆสีขาว ชมพู น่ารักมากสวย โอ้เยอะมากเลยนะ เป็นทุ่งเลยอ่ะ โอ้ยสายดอกไม้ต้องมานะจ๊ะของทีนคือสายดอกไม้ของแท้ ทีนชอบมากๆคลั่งไคล้เลยแหละ ดู สวยมากเป็นทุ่งเลยจ๋า
สวยมากจ้ะแม่
ร้อนก็ร้อนแต่ แดดเริ่มมาแล้วนะคะเริ่มร้อนแต่แบบโอ้เห็นแบบ ดอกไม้เราคือไม่อยากไปไหนเลย ดีงามสวยอะชอบมากๆเลยดิ สีแบบน่ารักมาก โอ้ย สวยมากๆสวยจริงจัง นี่นะคะร้านกาแฟตรงนู้น ชมพู ชมพูอ่อน ชมพูเข้ม ทุกคน ทุ่งดอกทานตะวันก็มีอ่ะดูดิ แต่อันนี้เรามาสายนะคะ น้องๆ หลบแดดกันหมดแล้ว <laughs> ก้มหน้าก้มตา ขี้อายกันหมดแล้ว อุ้ย คุ้มมากเลยอ่ะ ร้านนี้คือ อุ้ย ชอบ นี่มีดอกทานตะวันด้วยนะคะ สวยอ่ะ